สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียว ทักทายเช้าวันที่ 26 กันยายน 2568 อากาศฝนตกเนาะ สดชื่นเย็นสบายแต่เช้าเลย หนาวเลยล่ะค่ะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะ 24 องศานะคะ อยู่สกลนคร ฝนตก โอ้ย ตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยค่ะ นี่กะตั้งใจอยู่ว่ามื้อนี้มีกิจกรรมการฝึกซ้อมนักเรียน เพื่อเตรียมมุทิตาจิตต่อคุณครูที่เพิ่นเกษียณราชการน่ะนะคะ แต่จักสิเป็นจั่งใด คือสิซ้อมบ่ได้ล่ะ เพราะว่าลงมาข้างล่างบ่ได้นะคะ ก็ปรับตามสถานการณ์ว่าสิเป็นแบบใดนะ เพราะว่าฝนตกเข้าช่วงที่มีพายุเข้ามา เฮาก็ต้องปรับตัว เป็นห่วงเป็นใยทุกคนทุกท่านในการเดินทางไปทำงานตอนเช้า ฝนก็มักตกยามมื้อเช้าก่อนไปทำงานกับใกล้ๆ เลิกงาน โอ้ย เปียก เมื่อวานเด็กน้อยก็เล่นน้ำกันกันเลย แต่ว่าก็โชคดีเด้ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงเมื่อคืนนะคะ ก็เบิ่งอุ๋งอิ๋งใส่ชุดแดงเป็นตาแพงตาแพงนะคะ เห็นพ่อๆ แม่เอฟซีทางด้านหน้าเวทีต่างๆ ก็มาให้กำลังใจนะคะ ทางออนไลน์ก็ โอ้ คอมเมนต์หยอกกันเต็มนะคะ คุณครูก็เข้าไปหยอกเพิ่นอยู่นะคะ เวทีเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ เฮ็ดเป็นทางยาวมาเพื่อที่จะให้ศิลปินได้โอกาสเข้าถึง พ่อแม่เอฟซีได้เข้าถึงกับศิลปินนะคะ ก็ให้ระมัดระวังถึงความปลอดภัย บางคนเพิ่นก็อยากลวงเนาะ เว้าง่ายๆ ลวง อยากใกล้ชิดคัก ก็ให้ระมัดระวังนำนะคะ แล้วก็เฮาคนเบิ่งเฮาก็ต้องเบิ่งอย่างแบบให้เกียรติกันและกันนะคะ ก็ถือว่าบ่พอที่ไปแล้วม่วนเนาะ ก็กึ่มๆ ในจักหน่อยสินะคะ ความตั้งใจต่างๆ มันก็สิตามมา ไปเบิ่งไลฟ์สดที่เพิ่นให้เบิ่งไปเห็นการเติบโตของอุ๋งอิ๋ง ไปเบิ่งเพิ่นแสดงละครนะคะ ในละครช่องหนึ่งนะคะ <laughs> ช่องหนึ่ง ก็เลยไปถือว่าเป็นความปังความดังของอุ๋งอิ๋งว่าตั้งแต่เขาเข้ามาครั้งแรก เขาบอกว่าเป็นซุปตาร์ตัวน้อยเข้ามา มีผลงานเพลง มีรางวัล ความยอดนิยมการันตี มีพ่อแม่เอฟซีฮักแพง มีบทบาทการแสดงรีวิวสินค้า เป็นพรีเซนเตอร์ ได้เป็นดารา ก็ถือว่าครบองค์ประกอบของการเป็นศิลปิน แต่ว่าจะให้เฮาดังเปรี้ยงป้างเหมือนดาราตัวท็อป มันก็ต้องค่อยๆ ไต่ตาม แต่ว่าครูเชื่อว่าในการที่เป็นศิลปินหมอลำ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ครองใจขวัญใจพ่อๆ แม่ๆ เข้ามาปีที่ 3 นะคะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ การที่จะเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่มาตามฝัน ฮ้องเพลงตามตลาดนัด ฮ้องเพลงหมอลำซิ่งนะ อยู่บ้านอยู่ในเวทีอันยิ่งใหญ่ทรงเกียรติ พ่อแม่เอฟซีหลาย มาลัยแต่ละครั้งที่เปิดโตหรือยังก็หลักล้านขึ้นไป ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ อุ๋งอิ๋ง อีหล่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ดังๆ ขวัญใจแบบนี้ ครูแมวเหมียวก็ยังให้กำลังใจและก็ติดตาม ยังเป็นที่ชื่นชอบต่อไปนะคะ ก็เชื่อว่าอยากให้เพิ่นเติบโตและก็รักษาศิลปวัฒนธรรมแบบนี้ไว้ ฝนตกแล้วไปทำงานดีกว่านะคะ ฝนสาดแล้วด้านหลังนะคะ ทักทายไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ
ให้งานเป็นครูฝึกฝนเรียนรู้ไม่ต้องรีรอ อดทนสู้ไปอย่าท้ออย่ามัวแต่รอโชควาสนา เมื่อไม่ยอมแพ้คงถึงเส้นชัยได้วันข้างหน้า อย่ามัวแต่โทษโชคชะตาสองแขนสองขามีมาเท่ากัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำมันฝึกมันฝนจดจำแล้วลงมือทำให้ได้ดังฝัน อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนักให้รักในงานให้งานเป็นครูเป็นอาจารย์เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วเลิกนั่นหรือก็คือผู้แพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไข คือชัยชนะ ไม่สูงต้องขย่ง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไรในเมื่อหัวใจเรายังเต้นอยู่ใจบอกเสมอว่าต้องสู้วันนี้เรารู้ว่าทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาแสนธรรมดาเมื่อมันผ่านไป เรียนรู้ทุกอย่างเอาไว้เมื่อคราวเติบใหญ่คงได้ใช้ มัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำมันฝึกมันฝนจดจำแล้วลงมือทำให้ได้ดังฝัน อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนักให้รักในงาน ให้งานเป็นครูเป็นอาจารย์เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วเลิกนั่นหรือก็คือผู้แพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไข คือชัยชนะ ไม่สูงต้องขย่ง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไรในเมื่อหัวใจเรายังเต้นอยู่ใจบอกเสมอว่าต้องสู้วันนี้เรารู้ว่าทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาแสนธรรมดาเมื่อมันผ่านไป เรียนรู้ทุกอย่างเอาไว้เมื่อคราวเติบใหญ่คงได้ใช้ มัน